สำหรับคนที่กำลังจะลงทุนเปิดร้านใหม่ หรือทำธุรกิจใหม่ เปิดบริษัทใหม่ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคุณ และไพ่อยากจะบอกคุณว่า คุณต้องระวังเรื่องของการทำเอกสาร การทำธุรกรรมต่างๆ อาจจะถูกหลอก ถูกโกง หรือการทำเอกสารที่ไม่รอบคอบ หากคุณต้องทำธุรกรรมสัญญาใดๆ คุณจะต้องละเอียดเป็นพิเศษ ถ้าคุณไม่สามารถจัดการธุรกรรมนั้นเองได้ คุณอาจจะต้องหาทนายหรือที่ปรึกษาที่สามารถเข้าใจเรื่องของเอกสาร และก็เข้าใจเรื่องของข้อกฎหมาย จะช่วยให้คุณสามารถเปิดบริษัทเปิดร้านได้อย่างมั่นใจและมั่นคง นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือน และขอให้ลูกนำไปปฏิบัติ ขอคุณครูบาอาจารย์ ส่งกุศลผลบุญให้กิจการของลูกเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป น้อมรับคำทำนายพิมพ์ 99 ใต้คลิปได้เลยค่ะ